เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมผู้บริหารชั้น สอง อาคารคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้มีการเซ็นสัญญาข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการผ่านระบบซูม เป็นพิธีลงนามทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยอลาบามา รัฐเบอร์มิงแฮม สหรัฐอเมริกา มุ่งพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่คณาจารย์ ร่วมกันพัฒนางานวิจัย
ค่ะวัตถุประสงค์ในการ sign เอ็ม โอ ยู ในวันนี้นะคะก็คือการพัฒนาค่ะนะคะก็คือการช่วยพัฒนาระหว่างสถาบันนะคะซึ่ง วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยก็มี ทุน ทุนการศึกษาทุนศึกษาต่อระดับปริญญาเอกที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะซึ่งเป็นทุนเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในโอกาส ฉลองหกสิบปีมหามงคลฉลองหกสิบปี ของพระองค์ท่านน่ะนะคะเพราะฉะนั้น รัฐบาลเนี่ยได้ จัดให้ทุนการศึกษาสำหรับคณาจารย์ สาขาพยาบาลศาสตร์เนี่ยนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลาสิบปีปีละปีปีละสิบทุนเป็นเวลาห้าปีค่ะนะคะ
ครับจุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อะไรนะคะ
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เพราะฉะนั้นคือวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีเนี่ยนะคะก็ทำหน้าที่ในการที่จะต้องพัฒนาอาจารย์เพื่อให้กลับมาสอน วิชาพยาบาลเพื่อที่จะจัดการศึกษาจัดการเรียนการสอนในสาขาพยาบาลศาสตร์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะคะก็มีความจำเป็นมากที่ว่าอาจารย์จะต้องมีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะให้อาจารย์เนี่ยมีคุณภาพที่จะทำจัดการเรียนการสอนเพื่อผลิตพยาบาลที่มีคุณภาพออกไปเพื่อให้บริการในการดูแลสุขภาพประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นการที่ อาจารย์ของเราจะไปศึกษาต่อในต่างประเทศได้เนี่ยคือเขาก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องของภาษาต้องเตรียมตัวในเรื่องของการที่จะไปศึกษาต่อดังนั้นการที่เราจะต้อง มีสถาบันการศึกษาที่ร่วมมือกันในการพัฒนานั่นก็คือ ในการที่เขา พิจารณาที่จะรับอาจารย์ของเราไปศึกษาเหมือนกับขณะนี้เนี่ยมีอาจารย์ของเราศึกษาอยู่ที่นั่นในหลายท่านด้วยกันนะคะแล้วเราก็ยังมี ในการที่จะทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่งในการที่ ช่วยกันพัฒนาไม่ว่าจะเป็นทำการวิจัยร่วมกันทำการ แลกเปลี่ยนอาจารย์ แลกเปลี่ยนนักศึกษานะคะ แล้วก็ เชิญสามารถที่จะเชิญอาจารย์มาสอนให้กับเรา หรือว่าส่งอาจารย์ของเราไปทำการศึกษาระดับหลังปริญญาเอกอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นวิธีการที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพของการจัดการศึกษาในสถาบันการศึกษานะคะ แล้วก็สำหรับมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นดีนะคะ ที่เราก็ส่งอาจารย์เราไปศึกษาค่ะ
คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับทุนนะครับเขาเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับ
ผู้ที่ได้รับทุนจะต้องจบจบการศึกษาระดับปริญญาโทแล้วนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติที่ว่าอายุยังไม่เกิน สี่สิบ ปี ได้รับการคัดเลือกนั่นก็คือเอ่อต้อง มีความรู้ในเรื่องภาษาอังกฤษถึงระดับ เกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศกำหนด แล้วก็ต้องสมัครไป ต้องมีการสัมภาษณ์ ต้องมีการทำนำเสนอโครงการวิจัยที่ตัวเองจะศึกษาในระดับปริญญาเอก แล้วก็จะวิจัยในเรื่องอะไร ซึ่งการวิจัยเนี่ยก็ต้อง เป็นประโยชน์ต่อการที่จะมาพัฒนา คุณภาพของการศึกษาที่นี่ คุณภาพของการบริการ อย่างเช่นการการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วย การดูแลต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่คนที่จะไปเรียนเนี่ย ต้องเสนอไปก่อน แล้วเขาก็จะพิจารณาว่าโอเคในเรื่องนั้นเนี่ยเขามีอาจารย์ในสาขาที่เชี่ยวชาญอยู่ในในตรงกันไหม ถ้ามีสาขาที่เชี่ยวชาญตรงกันเนี่ยก็สามารถที่จะรับนักเรียนของเราเนี่ยไปนะคะ ซึ่ง มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมี ความเชี่ยวชาญของอาจารย์เนี่ยหลากหลายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ อาอาจารย์ของเราจะสมัครไปเนี่ยก็ต้องสมัครไปในมหาวิทยาลัยที่มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ ที่ University of Alabama at Birmingham คณะพยาบาลศาสตร์ของที่นั่นเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ แล้วก็มีสาขาที่อาจารย์เขามีความเชี่ยวชาญหลากหลาย ซึ่งทำให้โอเค เราก็คิดว่าเป็นประโยชน์ในการที่เราจะ ทำความร่วมมือเขาเรียกว่าตกลงความร่วมมือกันทางวิชาการนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าในเรื่องของ การวิจัยร่วมกันในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักเรียน แลกเปลี่ยนอาจารย์ ทำไอ้อะไรอ่ะ เชิญอาจารย์มาสอน หรือว่าโอเคอาจารย์ของเราไปศึกษาดูงาน หรือว่าไปเทรนนิ่งอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นประโยชน์แก่การพัฒนาของเราเองที่จะทำให้ วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์เนี่ยมีคณาจารย์ที่มี คุณสมบัติมีวุฒิมีการศึกษามีประสบการณ์ที่ที่ดีที่เข้มแข็งที่จะช่วยในการที่จะสอนจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพนะคะ
การเซ็นสัญญาครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากใครบ้างครับ
อะไรนะคะ
การเซ็นสัญญาครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากใครบ้าง ได้รับการร่วมมือจากใครบ้างครับ
อ๋อคือหมายถึงว่าในการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าก็ทั้งสองฝ่ายค่ะนะคะทางฝ่ายเราเราก็มีรองคณบดีฝ่าย เอ่ออะไรอะวิจัยและ นวัตกรรมและก็วิเทศสัมพันธ์เรามีผู้ช่วยคณบดีเพราะฉะนั้นในทีมทีมบริหารทุกคนนะคะมันมีความเกี่ยวข้องเพราะพี่มีรองคณบดีฝ่ายการศึกษามีรองคณบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมแล้วก็วิเทศสัมพันธ์แล้วก็มีผู้ช่วยคณบดีในทุกฝ่ายเหล่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ ทุกทุกคนก็ช่วยกันเพื่อที่ว่าโอเคมาดูว่าไอ เราจะร่วมมือกันในเรื่องอะไรได้บ้างที่จะทำให้เกิดประโยชน์แก่การพัฒนาของเราเองนะคะค่ะ
ช่วงนี้วงการแพทย์ก้าวไกลไปถึงไหนขนาดไหนแล้วครับวงการแพทย์ครับก้าวไกลไปถึงขนาดไหนครับบุคลากรทางการแพทย์
อะไร อ๋อบุคลากรทางการแพทย์คำว่าบุคลากรทางการแพทย์นี่มันมันครอบคลุมหลายสาขานะคะ ในในมหาในมหาวิทยาลัยนี้หรือในราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในขณะนี้เนี่ยเรามีคณะแพทย์นะคะเรามีคณะแพทย์ที่วิทยาลัยอัคร อะไรอะศรีสว่างควัฒน์นะคะเป็นวิทยาลัยแพทย์วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์นั่นก็เป็นคณะแพทย์ใช่ไหมวิทยาลัยพยาบาลอัครราชกุมารีก็สาขาพยาบาลแล้วก็มีอะไรคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะซึ่งอันนั้นก็สอนอยู่หลายสาขาสอนอยู่ในสาขา วิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหว เพื่อสุขภาพมีสาขา อะไรอย่างรังสีเทคนิคมีสาขา ฉุกเฉินการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะส่วน แล้วก็มีคณะเกิดใหม่เช่นคณะวิทยาศาสตร์ขณะนี้เนี่ยก็ กำกำลัง เพิ่งเปิดนะคะในนี้ก็จะเปิดหลักสูตรใหม่อีกหลายสาขาเลยทีนี้อย่างวิทยาลัยแพทย์เองเนี่ยคือนอกจากเปิดอยู่หลายสาขาแต่ทำร่วมกับพระจอมเกล้าธนบุรีทำร่วมกับที่อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็โอเคก็แต่ว่าของวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์เองเนี่ยเราเปิดอยู่สามสาขา คือสาขาพยาบาลศาสตร์นี่แหละแต่ว่าเปิดอยู่สามหลักสูตรในระดับปริญญาตรีนะคะนั่นก็คือหลักสูตรปริญญาตรีสี่ปีและหลักสูตรปริญญา หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเหมือนกันแต่ว่าสองปีครึ่งเรารับคนที่จบ ปริญญาตรีสาขาอื่นมาแล้ว มาเรียนอีกสองปีครึ่งนะคะเพราะว่าเขาไม่ต้องเรียนวิชาการศึกษาทั่วไปที่เป็นวิชาพื้นฐานเนี่ยไม่ต้องเรียนแล้วมาเรียนก็เรียนวิชาพยาบาลเลยก็จบเร็วขึ้นแล้วก็พี่ก็มีหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตที่เป็นนักศึกษานานาชาติ อีกหลักสูตรหนึ่งเพราะฉะนั้นสามหลักสูตรที่ผลิต พยาบาลระดับปริญญาตรีเข้าสู่ระบบบริการนะคะเราจะมีหลักสูตรระดับ หลังปริญญาตรีแต่ว่าเป็นเป็นการเป็นการพยาบาลเฉพาะทางเขาเรียกว่าการพยาบาลเฉพาะทางเนี่ยก็คือเรียนเป็นการเฉพาะในเรื่องของฉุกเฉิน ในเรียนเฉพาะในเรื่องของการ เวชปฏิบัติทดแทนไตอะไรเนี้ยนะคะ อันนี้ก็โอเคเป็นสาขาเฉพาะหนึ่งนี้อีกสามสาขาแล้วก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเปิดหลักสูตรระดับปริญญาโท เพราะฉะนั้นก็ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยไอ้ก็ เติบโตขึ้นเรื่อยๆก็คือขยายการศึกษาขึ้นเป็นสาขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ พระองค์ท่านเนี่ย ขณะนี้เนี่ยได้ เปิดโรงพยาบาลสี่ร้อยเตียงเป็น คือถ้าเผื่อว่าลึกถึงพระองค์ท่านที่ว่าพระองค์ท่านทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ด้วยพระองค์เองทรงทรงจบการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกในในทางวิทยาศาสตร์ทรงสนพระทัยมากในการสร้างองค์ความรู้เรื่องของการเจ็บป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องโรคมะเร็งนะคะก็ให้ มีทรงสนพระทัยมากเพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยที่เรารู้จักกันเลยเนี่ยก็คือ เอ่อ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ใช่ไหมคะเรารู้จักเพราะว่า ทรง ตั้งขึ้นนานและจนกระทั่งเป็นที่รู้จักทีนี้พอ พอ ตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ก็เกิดผลงานวิจัยขึ้นและอย่างที่เรียนว่าผลงานวิจัยที่พระองค์ท่านให้ความสำคัญมากก็คือสาเหตุของการเจ็บป่วยในเรื่องของมะเร็งการเจ็บป่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ทีนี้พอ เกิดผลงานวิจัยขึ้น ก็ทรงเห็นว่าควรจะ ให้มันกว้างขวางมากขึ้น ทรงตั้ง สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เพื่อที่ทำให้ มีผลงานวิจัยมากขึ้นเกิดนักวิจัยมากขึ้นเพราะว่าบัณฑิตศึกษาเนี่ยก็เรียนระดับปริญญาโทและเอกจะเห็นว่าคือคล้ายๆกับ พอเกิด สถาบัน บัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์คือก็เกิดนักวิจัยเพิ่มมากขึ้นผลงานวิจัยก็ยิ่งมากขึ้นพอมากขึ้นก็ น่าจะนำผลงานวิจัยนั้นไปทำให้เกิดประโยชน์แก่คนให้มากขึ้นก็ตั้งโรงโรงพยาบาลเล็กๆขึ้นเรียกว่าโรงพยาบาลมะเร็งจุฬาภรณ์เคยได้ยินไหมคะโรงเรียนไอโรงพยาบาล ร้อยเตียงเล็กๆเองคือเพื่อจะเป็นประโยชน์ทั้งการวิจัยแล้วก็บริการคนด้วยทรง ทุ่มเทอย่างมากในการที่พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือในการประสานงานทางวิชาการกับต่างประเทศ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทั้งเป็น เป็นมาสำหรับการวินิจฉัยแล้วก็การรักษาด้วย เป็นที่รู้จักกันทั่วคนก็มีความรู้สึกว่าที่นี่เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยมากคนก็มามากใช่ไหมคะมามาก ทีนี้มามากก็ ก็ก็ทรงมองเห็นอีกว่าคนมาเนี่ยเยอะใช่ไหมก็ แสดงว่า คนยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากและคนมารักษามะเร็งเนี่ยแต่ไม่ได้มาแต่เพราะมะเร็ง คนเป็นมะเร็งด้วยแต่เป็นโรคหัวใจด้วยเป็นโรคเบาหวานด้วยเป็นโรคนี้โรคนั้นด้วยก็มีความรู้สึกว่าทรงเห็นว่าการช่วยเหลือเนี่ยต้องการประชาชนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือมาก ก็ขยาย โรงพยาบาลว่าจากโรงพยาบาลเล็กๆร้อยเตียงเฉพาะมะเร็งเนี่ยขยายไปอีกสี่ร้อยเตียงให้ เป็นโรงพยาบาลทั่วไปไปเลยให้เป็นโรงพยาบาลทั่วไปที่จะ ก็ยังเรื่องมะเร็งก็ยังก็ยังให้ความสำคัญเป็นลำดับหนึ่งอยู่แต่ว่าคนมาแล้วอย่างอื่นด้วยจะได้ไม่ต้อง มารักษามะเร็งที่นี่แล้ววิ่งไปรักษาโรคอื่นที่อื่นเนี่ยก็กลายเป็นว่าโรงพยาบาลสี่ร้อยเตียงโรงพยาบาลสี่ร้อยเตียงนี่ใหญ่นะคะ
คือรักษาได้ทุกโรคเลย
พอพอพอมีพระนโยบายจะเปิดสี่ร้อยเตียงปั๊บมันต้องมีคนทำงานถูกไหมคะพอจะต้องมีคนทำงานก็ทรงเห็นว่าจะต้องผลิตบุคลากรนั่นก็คือแพทย์พยาบาลก่อนนะนะเพราะฉะนั้น พี่ก็ได้รับหนังสือจากพระองค์ท่านว่ามาช่วยตั้งโรงเรียนพยาบาลให้ทีเพราะฉะนั้นก็ก็ พี่น่ะเกษียณแล้วจากจากศิริราชเนาะคือเป็นคณบดีที่ศิริราชเกษียณมาหลายปีแล้วค่ะนะคะก็เลยอ่าก็มีความรู้สึกว่าก็เป็น ไอ้นั่นเนาะเป็นอะไรอะ เกียรติยศ ในชีวิตแต่นะคะพระองค์ท่านเออเป็นเกียรติมากเราก็ถือเป็นเป็นอะไรอะ บารมีปกเกล้าอะเนาะคือหมายถึงก็มาตั้งโรงเรียนที่นี่ก็อย่างนี้ค่ะเพราะที่นี่ยังเป็นโรงเรียนใหม่อยู่และพระองค์ท่านก็ยังมีพระเมตตาที่คือให้พระราชทานทุนเนาะคือดำเนินการในเรื่องขอทุนเพื่อที่จะพัฒนาอาจารย์ในขณะนี้เนี่ยคือ คือมหาวิทยาลัยอื่นๆเนี่ย ทุนสำหรับการศึกษาต่อระดับปริญญาเอกอย่างนี้มันน้อยละ แต่ว่าที่นี่เนี่ยคือเนื่องจากว่าพระองค์ตั้งตั้งโรงเรียนขึ้นใหม่เนี่ยก็ก็คิดว่าโอเคก็มีความจำเป็นมากเพราะฉะนั้นก็โอเคก็ได้ พระราชทานขอทุนเพราะฉะนั้นคือ ทำให้เราได้มีโอกาสที่ส่งอาจารย์ไปพัฒนาเพราะฉะนั้นก็เลยมาถึงเรื่องอันนี้ค่ะว่าการที่เราจะต้องพัฒนาเนี่ยเราต้องมีเครือข่ายเนาะเราต้องมีเครือข่ายความร่วมมือเนาะเพราะฉะนั้นก็โอเคก็โรงเรียนต่างๆที่ที่เป็นโรงเรียนชั้นดีเนี่ยเราก็ส่งอาจารย์ของเราเนี่ยไปเพราะฉะนั้นอาจารย์ของพี่ขณะนี้อยู่ที่ต่างประเทศยี่สิบสองคนนะ อยู่เยอะอยู่ที่โน่นที่นี่ที่นั่นทีนี้ก็โอเคก็ที่นี่เนี่ยอาจารย์ของเราสำเร็จกลับมา ทีนี้ก็โอเคแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็เล่าให้เขาฟังว่าตอนที่พี่อยู่ที่ศิริราชเนี่ยคือ ปริญญาเอกที่ในประเทศไทยเนี่ยพี่เป็นประธานนะคะจัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็เชิญอาจารย์จากต่างประเทศเนี่ยพวก อาจารย์ที่มีชื่อเสียงทั้งหลายเนี่ย คณบดีที่เนี่ยที่ ยู เอ บี เนี่ยคือหมายถึง University of Alabama at Birmingham เนี่ยพี่เคยเชิญมาตั้งสามสิบกว่าปีที่แล้วนู่นทีนี้คือค่ายก็โอเคนั่นก็คือการตั้งต้นที่ทำให้คือค่ายเหมือนกับว่ามีมีความเชื่อมโยงมีความไอไอสัมพันธ์กันอะไรในในการร่วมมือกันพัฒนาเพราะฉะนั้นก็ก็มีความต่อเนื่องเรื่อยมาทีนี้โรงเรียนเราที่นี่ใหม่ก็แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยเราก็โอเคแล้ว อาจารย์เราส่งไปอยู่ที่โน่นที่นี่หลายแห่งนี้ก็ก็คิดว่าเรายังจะต้องคล้ายๆประสานความร่วมมือกับอีกที่อื่นๆด้วยไม่เฉพาะแต่ที่นี่ค่ะซึ่งก็โอเคก็คงจะได้ดำเนินการต่อไป
เชิญชวนหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าเซ็นสัญญาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเผื่อใครที่สนใจที่อยากจะรับทุนหรือแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยต้องติดต่อหรือสอบถามได้ที่ไหนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ที่นี่อะค่ะ
ครับ
ค่ะก็โอเคคือหมายถึงว่าน้องๆคือในในคณะนี้เนี่ยยังต้องการอาจารย์เนี่ยอีกมากนะคะเพราะว่าเป็นโรงเรียนใหม่ยังต้องการอาจารย์เนี่ยเพิ่มเพราะฉะนั้นน้องๆพยาบาลที่ จบปริญญาโทแล้วนะคะแล้วก็กำลังคล้ายๆมีประสบการณ์การสอนอยู่ที่ไหนหรือว่าโอเคคือหรือสนใจในเรื่องของภารกิจงานสอนเนี่ยในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถมาสมัครได้แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจารย์ที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะ คนที่ยังอยู่ในวัยที่ คนที่จะไปเรียนต่อระดับปริญญาเอกได้อายุต้องไม่เกินสี่สิบนะคะอายุต้องไม่เกินสี่สิบเพราะนั่นคือหมายถึงว่า เรามีโอกาสเนี่ยก็มาสมัครทำงานที่นี่ได้มีโอกาสที่จะ พัฒนาตัวเองแล้วก็ไปได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะแล้วกลับมาเพื่อที่จะพัฒนา ในการการศึกษาสาขาพยาบาลศาสตร์เพื่อที่จะผลิตพยาบาลที่มีคุณภาพออกไปรับใช้ประชาชนนะคะในด้านสุขภาพก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่เรียนค่ะว่าใครที่ สนใจอยากจะเป็นอาจารย์ก็มาสมัครนะคะ
โอเคครับ